สวัสดีครับผมก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผม IT GARK-GARK นะครับผมวันนี้นะครับผมก็มีวิธีการตั้งค่าการ์ดจอนะครับผมหรือว่าเทคนิควิธีการตั้งค่าการ์ดจอ Nvidia นะครับผม ให้เล่นเกมหรือว่าใช้งานในเรื่องของงานกราฟิกเนี่ยไหลลื่นมากยิ่งขึ้นนะครับผม นะครับ ก็ไปดูวิธีการกันเลยนะครับผม ให้เรานะครับผมไปที่Control Panel นะครับผมของตัวโปรแกรม Nvidia นะครับวิธีการเข้าใช้งานก็คือมีอยู่ 2 วิธีนะครับผมอาจจะหลายวิธีกว่านี้นะครับ แต่ผมก็คือจะใช้อยู่ประมาณ 2 วิธีนะครับ ก็วิธีแรกเลยก็คือคลิกขวานะครับที่หน้าเดสก์ท็อปนะครับผมมันจะมี Nvidia Control Panel นะครับ อันนี้เราคลิกเข้าไปได้เลยนะครับผมหรือว่านะครับ มุมล่างขวานะครับผม ที่เป็นไอคอน รูปตัว Nvidia ตัวนี้นะครับผมคลิกขวานะครับ มันก็จะมีControl Panel เช่นเดียวกันนะครับผมเราก็คลิกเข้าไปได้เลยนะครับ เราก็จะเข้ามาในหน้าของโหมด Setting นะครับผมหรือว่าโหมด ตั้งค่าต่างๆนะครับของตัวโปรแกรมการ์ดจอ Nvidia นะครับผมก็มาดูที่เมนูแรกกันก่อนนะครับ ที่เราจะทำการตั้งค่านะครับ ก็เมนูแรกนะครับผมถ้าสำหรับใครที่เล่นเกมเนี่ยการ์ดจออาจจะสเปคไม่ได้แรงเท่าไหร่ หรือว่าเป็นสเปคการ์ดจอที่อยู่ในโน้ตบุ๊กนะครับ อันนี้นะครับผมจะแนะนำให้คลิกตัวนี้นะครับผมคลิกแล้วก็ตัวนี้เลยนะครับลดเป็นล่างสุดตัว performance ตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะอธิบายนะครับผมว่าที่เราตั้งค่าเนี่ยมันคืออะไรนะครับ เพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับ มุมบนตรงนี้นะครับ มุมซ้ายตรงนี้นะครับ ที่เป็น2รูปนะครับ ก็จะเห็นว่านะครับ ถ้าเราตั้งค่าเป็นตั้งค่าไปด้านขวามือเนี่ยสูงเนี่ยนะครับผมความนวลเนียนของภาพเนี่ยมันจะมีนะครับผมมันจะมีเยอะกว่านะครับผมแต่ว่าในกรณีที่เราเล่นเกมเนี่ยการ์ดจอเราไม่เยอะนะครับ เวลาเราตั้งค่าให้ภาพเนี่ยมันนวลเนียนนะครับ ให้ภาพมันนวลลบมุมโค้งอะไรเงี้ยการ์ดจอก็จะทำงานมากขึ้นนะครับ การประมวลผลมันต้องใช้งานหนักมากขึ้นนะครับ ก็เวลาเราใช้งานเนี่ยมันจะไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่นะครับผมถ้าใครมีการ์ดจอที่ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ผมแนะนำตั้งค่าเป็นตัวนี้นะครับผมก็คือเราตั้งค่าเองแล้วก็ลดนะครับ ความนวลของภาพแล้วกันนะครับความโค้งมนของภาพอันนี้ผมก็อธิบายไม่ถูกนะตามนี้แล้วกันนะครับผมก็คือถ้าเราลดมาตรงนี้เนี่ย ความนวลของภาพเนี่ยมันจะลดลง แต่ว่าการใช้งานเนี่ยมันจะลื่นขึ้นนะครับผมสำหรับใครที่ใช้งานการ์ดจอที่ ไม่ค่อยสเปคไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะครับอันนี้เป็นวิธีการแรกนะครับ ทีนี้นะครับเรามาดูในเมนูต่อไปนะครับ เมนูที่ 2 ตรงนี้นะครับ ที่เป็น 3D Setting นะครับ คลิกเข้ามาเลยนะครับ มันก็จะมาหน้านี้นะครับ หน้านี้เราจะตั้งค่าอยู่ประมาณ 2 อันนะครับผม 2 เมนูนะครับ เมนูแรกก็คือจะเป็นเมนูตัวนี้นะครับผม power ตัวนี้นะครับ ก็คือเป็นการตั้งค่าพลังงานของมันนั่นเองนะครับผม ก็คือถ้าเราเป็นค่าปกติเนี่ย มันจะเป็นการคล้ายๆกับว่าให้ตัวการ์ดจอเนี่ย ดึงพลังงานมาใช้งานตามเหมาะสมนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเราตั้งค่าเป็นตัวนี้นะครับผม เป็น Magnum ตัวนี้นะครับผม เวลาการ์ดจอมันทำงานเนี่ยนะครับ ก็คือมันจะทำงานโดยเต็มที่นะครับผม ดึงไฟมาทำงานโดยเต็มที่เลยนะครับผม อันนี้ก็คือเวลาเราใช้งานมันจะกินไฟมากขึ้นนะครับผม อันนี้ผมจะแนะนำในกรณีที่เราจะทำการเล่นเกมนะครับผมจะแนะนำวิธีนี้เลยนะครับ ก็คือถ้าใครที่ไม่ได้เล่นเกมอะไรมาก อันนี้ขั้นตอนนี้ก็คือไม่จำเป็นอยู่แล้วนะครับผม แต่ถ้าใครเล่นเกมก็คือจัดเลยครับผม เสียบไฟให้เรียบร้อย แล้วก็ต่อพัดลมระบายความร้อนให้เรียบร้อยนะครับผม เพราะว่าการ์ดจอทำงานเต็มสปีดแน่นอนนะครับผม แล้วก็มาเมนูตัวต่อมานะครับ จะเป็นเมนูนี้นะครับ เมนูนี้จะเป็นเมนูคล้ายๆ กับเป็นเมนูแรกนะครับผมเหมือนเมนูแรกเลยนะครับ ก็คือถ้าเราติ๊กเป็นตัวนี้เนี่ยความนวลเนียนของภาพเนี่ยมันจะมีเยอะนะครับ แต่การประมวลผลของตัวNVIDIA เนี่ยมันก็จะเยอะไปด้วยนะครับ แล้วก็ทำให้เวลาเราใช้งานเนี่ยมันจะพยายามทำภาพให้สวยนะครับ แล้วเราใช้งานเนี่ยมันจะไม่ค่อยลื่นนะครับสำหรับเล่นเกมนะครับ ผมเลยแนะนำให้ตั้งค่าเป็นตัวนี้นะครับผมคือเราไม่ได้สนใจในเรื่องของภาพสวยอะไรมากมายอยู่แล้วนะครับ ขอแค่เล่นเกมแล้วมันลื่นพอนะครับผม ก็ ตั้งค่าตัวนี้เลยนะครับผม แล้วก็ตัวต่อมานะครับ เมนูต่อมาคือเป็นการเซตโปรแกรมนะครับ เป็นการเซตโปรแกรมที่เราจะ ให้มันรันนะครับ ในกรณีที่เปิดขึ้นมาปุ๊บ โปรแกรมให้ NVIDIA เนี่ยรันขึ้นมาทันทีนะครับผม โดยทั่วไปนะครับผมสำหรับเครื่องที่มีอยู่ที่มีการ์ดจอแยกนะครับผมมันก็จะมีชิปการ์ดจอของ CPU นะครับผมสำหรับปัจจุบันนะครับผมแต่ถ้าเราจะให้ Windows จัดการนะครับ ถ้า Windows จัดการก็คือถ้าเราในกรณีที่เราใช้งานโปรแกรมที่ ไม่ต้องประมวลผลที่จะต้องใช้การ์ดจอแยกเนี่ย Windows จะใช้การ์ดจอ on CPU ก่อนนะครับผมก็คืออาจจะเป็นพวกชิปการ์ดจอที่เป็น ชิป 4,000 ชิป 5,000 5,500 นะครับ ถ้าเป็นตระกูล i ขึ้นไปนะครับผมก็จะใช้พวกนี้ก่อนนะครับผมแต่ถ้าเราต้องการในกรณีที่เราเปิดโปรแกรมนั้นขึ้นมาปุ๊บอยากให้การ์ดจอทำงานเลยเนี่ยเราก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนใหญ่เราจะ fix ในเรื่องของเกมนะครับ ก็ไปที่ Add นะครับผมตรงนี้นะฮะ แล้วก็เราก็ไปเปิดเราไปคลิกเลือกโปรแกรมหรือว่าเกมที่เราต้องการให้มันรันการ์ดจอขึ้นมาเนี่ยได้เลยนะครับผม หรือว่าถ้าไม่มีตรงนี้นะครับ เราก็คลิก browse ไปนะครับ อันนี้ผมใช้ ผมทำตั้งค่าในเครื่องของลูกค้านะพอดีเขามาให้ผมตั้งในเรื่องของการ์ดจอเนี่ย ผมก็เลยได้โอกาสในการบันทึกวิดีโอแล้วก็เอามาฝากเพื่อนๆนะครับผมก็สำหรับใครที่มีเกมอยู่นะครับ ก็สามารถคลิกเลือกตัวเกมที่เราจะทำการให้การ์ดจอรันทันทีเมื่อเปิดเกมเนี่ยได้เลยนะครับผมพอคลิกเลือกเสร็จแล้วนะครับ เราก็กด Add ตัวนี้ไปนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับผมพอเราตั้งค่าทุกอย่างเสร็จหมดแล้วนะครับ เราก็กด apply ไปเลยนะครับผมแล้วก็ยังมีอีกหนึ่งเมนูนะครับ ผมเป็นเมนูที่ 3 ตรงนี้นะครับ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆนะครับผมถ้าผมเนี่ยผมจะตั้งเป็น auto นะฮะแต่ถ้าเพื่อนๆเนี่ยสำหรับใครที่ใช้ PC นะครับไม่อยากใช้ชิป onboard อยากใช้ที่เป็นของการ์ดจอเลยเนี่ยเราสามารถมาเมนูที่ 3 เลย แล้วก็ตั้งค่านะครับผมว่าเราจะตั้งค่าให้มันใช้การ์ดจอตัวไหนนะครับ โดยที่ไม่ต้องให้ Windows มาสลับการ์ดจอกลับไปกลับมา คือสมมุติว่าผมจะใช้เป็นของ Nvidia เลยก็ตัวนี้เลยนะครับผม แต่ถ้าผมจะใช้เป็นของ CPU อันนี้จะเป็นชิป CPU เป็น Core i3 ก็จะเป็นชิป 5,500 นะครับผม HD Graphic ตัวชิป 5,500 ผมก็จะกดตัวนี้นะครับ แต่ปกติแล้วเนี่ยผมจะใช้เป็น auto นะครับผม เพราะว่าผมใช้งานทั่วไปเนี่ย ผมจะใช้แบบไม่ต้องหนักมากก็ให้มันทำงานเองอัตโนมัตินะครับผมแบบนี้เลยนะครับ หลังจากตั้งค่าทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับ เราก็กด apply นะครับแค่นี้นะครับ การตั้งค่าการ์ดจอก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผม หรือถ้าเราอยากรีค่านะครับ กลับมาเป็นค่าเดิมนะครับ มันจะมีเมนูที่เป็น restore อยู่นะครับผมเราก็สามารถกด restore ตัวเมนูพวกนี้ได้เลยนะครับผมก็ค่าทุกอย่างมันก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะครับผมก็สำหรับใครที่ดูคลิปแล้วถูกใจนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมหรือว่าจะกดแชร์นะครับ อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ คงต้องขอตัวกล่าวคำว่าสวัสดีครับ